เดี๋ยวน้องเล่าเหตุการณ์นิดหนึ่งว่าเรามาทำอะไรทำไมถึง
คือ หนูกับพี่สาวจะกำลังจะไปส่ง หลานนะคะไปโรงเรียนค่ะแล้วก็จะแวะกดเงินแล้วก็ซื้อของในเซเว่นเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ลงมา คือเป็นบัตรกดเงินของพี่สาวค่ะพี่สาวก็ดูลูกในรถเงี้ยค่ะหนูก็ลงมากดเงินตอนแรกหนูกดรหัสผิดหนูก็ลงมารอแล้วก็มีป้าคนนึงเขามากดต่อพอมากดต่อหนูก็ยืนรอคิวเงี้ยค่ะเขาก็เดิน เดินดิ่งมาค่ะเดินเข้ามาหาแล้วก็ ทำเอามีดเอาคัตเตอร์กรีดแขนแล้วเขาก็หันหลังไปเลย
แล้วเราทำไง
หนูก็ตกใจ พอเห็นแผลตัวเองก็รีบเดินกลับไปที่รถแล้วก็ให้พี่สาวพาไปโรงพยาบาล
อืม ตอนนี้อาการเป็นยังไงกันบ้างครับ
ก็ยังก็ปวดอะค่ะแล้วก็ ยังกลัวกลัวแบบ กลัวยังช็อกกับเหตุการณ์เงี้ยค่ะ
แล้วเมื่อเช้าคุณหมอก็บอกว่าแผลไม่สวยใช่ไหมแต่ต้องได้ทำใหม่
ค่ะเขาเลือดหนูยังไม่หยุดนะคะ
อืม
ยังไหลแล้วก็มีช้ำอะไรเงี้ย
อืม
รอบๆแผล
เย็บไปทั้งหมดกี่เข็มครับเนี่ย
8 เข็มค่ะ แผลยาว7 เซนค่ะแล้วก็ลึก
แล้วลึก
เซนครึ่งค่ะ